力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า Golden Freezer ตัวนี้กันนะครับผมแล้วก็เป็นตัวใหม่นะครับผมและเป็นตัวละครตัวรองนะครับผมว่าหรือว่าตัวข้างตู้ของเจ้าเอ้ยไม่ใช่มันก็ไม่ได้เรียกว่าข้างตู้หรอกเอ้ยมันก็เรียกข้างตู้แหละนะครับผมของเจ้า อะไรนะเบจิต้าอีโวและก็โกคูไคโอเคนนะครับผมที่มาเป็นตัว Legend Limited ในส่วนของ Universe Survival Saga นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า Golden Freezer กันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเปิดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็มาเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ค่าพลังของตัวละครดีกว่านะครับผมค่าพลังของตัวละครเจ้า Golden Freezer ตัวนี้เนี่ยจะเป็นประเภทการโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็พลังชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนนะครับผมการโจมตีการ์ดหมัดอยู่ที่ สองแสนนะครับผมการโจมตีการ์ด Blast อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับผมแล้วก็การป้องกันการ์ดหมัดและ Blast เนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาจาก episode Universe Survival Saga S นะครับผมตามที่ผมบอกไปแล้วก็ถือการ์ด Blast ทั้งสองใบเลยนะครับผมแบบว่า การ์ดแบบประจำตัวที่จะจั่วได้แบบได้เยอะอะไรประมาณนี้นะก็จะถือการ์ด Blast ทั้งสองใบนะครับแล้วก็แท็กตัวละครเนี่ยจะมีแท็กของ Freezer Force นะครับผมนักรบแปลงร่างนะ แอล โอ อี แล้วก็นักรบโลกหน้าแล้วก็แท็กของ Universe Rep หรือว่า U Rep นั่นเองนะครับผมผมขออนุญาตเรียกสั้นๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ art card ดีกว่านะครับผม art card นะครับ art card จะ เอ่อมาเริ่มกันที่การ์ดหมัดนะครับผมการ์ดหมัดนะครับจะทำความเสียหายแบบรุนแรงปกตินะครับแล้วก็การ์ด Blast จะทำความเสียหายแบบรุนแรงปกติเหมือนกันแต่ว่าจะโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่มีเกราะป้องกัน Blast หรือว่าเวลาเขาพุ่งเข้ามาด้วยเกราะป้องกัน Blast ปุ๊บเราแบบว่ายิง Blast ใส่เข้าไปเราจะยิงแรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เขาได้เลยนะครับผมแล้วก็เรามาดูกันที่การ์ดฟ้านะครับผมการ์ดฟ้านะครับการ์ดฟ้าจะเป็นแบบระยะไกลนะครับผมสำหรับ Golden Freezer ตัวนี้แล้วก็จะทำความเสียหายแบบเจาะแทงนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือทำความเสียหายการ์ดฟ้าแรงขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินาทีแล้วก็ทำความเสียหายของการ์ด Ultimate เนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกเลิกไม่ได้และเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งนะครับผมก็คือจะ buff การ์ด Ultimate ให้แรงขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็จะเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับผมจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือของของศัตรูนะครับผมสองใบนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกอย่างหนักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ดเขียว การ์ดเขียวนะครับผมการ์ดเขียวนะครับจะ ทำการโพสโพสท่าของเจ้า Golden Freezer นะแล้วก็จะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีคีห้าสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีแล้วก็ทำความเสียหายของการ์ด Ultimate เนี่ยแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกเลิกไม่ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งนะครับผมถ้ารวมกับเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แล้วก็ลดค่าการใช้การ์ดฟ้าลง สิบ หน่วย แล้วก็ใช้ได้ สอง ครั้ง แล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมก็คือการ์ดฟ้าเราเนี่ยถ้าเกิดว่ากดการ์ดเขียว สอง ครั้งปุ๊บการ์ดฟ้าเราเนี่ยจาก ห้าสิบ หน่วยก็จะลดลงมาเหลือแค่ สามสิบ หน่วยเท่านั้นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ แล้วก็เรามาดูกันที่การ์ด ultimate นะครับผมการ์ด ultimate นะครับจะทำความเสียหายแบบรุนแรงมากใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็เมื่อกดใช้งานการ์ด ultimate โดนศัตรูนะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้ศัตรูนะครับผมจะติดจะติด paralyze หรือว่าติดชานะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะลดอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะถูกลดการทำความเสียหายของการ์ด ultimate การ์ดฟ้า แล้วก็การ์ด Awakening ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเขาจะทำความเสียหายของการ์ด ultimate การ์ดฟ้าการ์ด Awakening พวกนี้เนี่ยลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นเวลา สิบ วินาทีนั่นเอง แล้วก็ลดความเร็วในการจั่วการ์ดลง หนึ่ง ระดับ สิบ วินาที แล้วก็ค่าการใช้การ์ดทุกใบเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยนะครับเป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็เพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวเมื่อสลับออกไปด้านนอกนะครับผม สอง วินาที แล้วก็ buff เนี้ยจะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที ก็คือถ้าศัตรูเนี่ยสลับออกไปปุ๊บศัตรูก็จะเปลี่ยนตัวได้ช้ามากขึ้นนะครับ กลายเป็น สิบสอง วินั่นเอง แล้วก็มีเกราะป้องกัน blast นะครับผมสำหรับการ์ด ultimate ของเจ้า Golden Freezer ตัวนี้ แล้วก็เรามาดูกันที่ Main Ability นะครับผม Main Ability เนี่ยจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมรีพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมรีคิห้าสิบ หน่วยนะรีเกตหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รับ buff ทำให้ศัตรูเนี่ยทนทานความเสียหายของเราเนี่ยน้อยลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็ต้านตุยเด้งเลือดด้วย ห้า วินาทีนะครับผมแล้วก็สามารถกด Main Ability ได้ ก็ต่อเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Z Ability นะครับผมผมมีอยู่ที่ขั้น สาม นะ เพราะว่ามี หก ดาวนะครับผมก็คือจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ในเอ่อในให้กับพื้นฐานการโจมตีการ์ดหมัดและ Blast นะครับผมให้กับ tag ของ U L E F L O E หรือว่า Freezer Force นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีพื้นฐานการป้องกันการ Blast นะครับผมให้กับ tag ของ U L E F หรือ Universe Rep นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามมาดูกันที่ Unique Ability แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Unique Ability แรกนะครับผมเมื่อเริ่มเกมนะจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมทำความเสียหายแรงขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายที่ได้รับลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นฟูคีได้เร็วขึ้นนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น หนึ่ง ระดับ แล้วก็ลดค่าการใช้การ์ด Blast ลง สิบ หน่วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะไม่สามารถยกเลิกได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ความสามารถถัดมานะครับผมก็คือเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับเมื่อเข้ามาสู่สนามนะก็คือเราจะจั่วการ์ด Blast ขึ้นมือเป็นใบถัดไปแล้วก็รีคิยี่สิบ หน่วยนะครับทำความเสียหายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยกเลิกไม่ได้แล้วก็ซ้อนทับกันไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็การ์ด Blast ใบถัดไปเนี่ยจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะซ้อนทับกันไม่ได้นั่นเองนะแล้วก็ ทำความเสียหายของการ์ด ultimate เนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เปิดใช้งานได้ สาม ครั้งแล้วก็ยกเลิกไม่ได้อู้อันนี้นี่ก็แบบว่า ถ้าเกิดว่าเข้ามาครบ สาม ครั้งก็จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปบวกกับอันนั้น ที่มีตอนแรกอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยสำหรับการ์ด ultimate นะครับผม แล้วก็ ถัดมานะครับผมเมื่อใช้การ์ดหมัดและ blast โดนศัตรูนะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะก็คือจะรีคิยี่สิบหน่วยนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้ครั้งเดียวแล้วก็จะถูก reset ใช้งานได้ใหม่อีกครั้งนะครับผมเมื่อเราเนี่ยเปลี่ยนตัวออกนอกสนามแล้วก็กลับเข้ามาก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะต้านโค้แบบพิเศษสามวินาทีอันนี้ก็จะเหมือนแบบอันที่แล้วเลยก็คือจะเปิดใช้งานได้ครั้งเดียวแต่ว่าจะถูก reset ใช้ได้อีกครั้งนะครับผมเมื่อเปิดเมื่อเมื่อเปลี่ยนตัวนะครับผมออกไปนอกสนามนั่นเองแล้วก็จะโจมตีการ์ด blast แรงขึ้นนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบห้าวินาทีแล้วก็จะทำความเสียหายของการ์ด ultimate แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเลิกไม่ได้แล้วเปิดใช้งานได้สองครั้งโอ้โหก็บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้หกสิบแล้วใช่ไหม เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนเยอะมากนะครับผมคือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะสำหรับ เอ่อไอพวกการ์ด ultimate อันนี้นะครับผมโอ้ก็ถือว่า แบบมันมันบวกเยอะอะผมว่ามันมันมันบวกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ก็โอเคอะมันก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ability ที่สองกันดีกว่านะครับผม ability ที่สองเนี่ยก็คือจะผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำการ cover change การ์ดหมัดสำเร็จนะแล้วก็ combo ต่อได้ด้วยการ์ดฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเรา cover change มาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเราจะทำลายดราก้อนบอลของศัตรูหนึ่งลูกแล้วก็เปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด attribute down gauge นะครับผมลดความเร็วในการจั่วการ์ดลงหนึ่งระดับเป็นเวลาสิบวินาทีแล้วก็ โดน attribute down gauge อีกนะครับผมสำหรับศัตรูนะก็คือจะโจมตีการ์ดหมัดและ blast เบาลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาสิบวินาที และถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยหลบการโจมตีของเราเมื่อเราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมเราจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีการ์ด ultimate แรงขึ้นนะครับผมไม่สามารถยกเลิกได้และเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้ง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมถ้ารวมอันนี้ด้วยโอ้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ จะลดความเสียหายจากสีที่เราแพ้เนี่ยเบาลงนะครับผมแล้วก็เป็นเวลาสิบวินาทีแล้วก็ลดคีย์ศัตรูลงยี่สิบหน่วยด้วยนะครับผมแล้วถ้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเราหรือว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะและศัตรูเนี่ยใช้การ์ดอะไรก็ได้มาโจมตีโดนเราปุ๊บใช่ไหมทุกคนเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นั่นเองนะครับผมและเปิดใช้งานได้ครั้งเดียวด้วยนะก็คือเราจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็รีพลังชีวิตขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รีพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเราด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะ ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาไม่ใช่เป็นเวลาสิอยู่ถาวรเลยนะครับผมไม่สามารถยกเลิกได้แล้วก็ลดเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมลงห้าหน่วยไม่ใช่ห้าหน่วยห้าวินาทีนะครับผมแล้วก็ลดคีย์ศัตรูลงหนึ่งร้อยโอ้โหอันนี้หนึ่งร้อยหน่วยเลยเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบบนมือของศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนห้ามสลับตัวเป็นเวลาห้าวิ ห้าวินาทีนะครับผมแล้วก็ล็อก main ศัตรูด้วยห้าวิโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเจ้า Golden Freezer ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะครับผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Equip ดีกว่านะครับผม Equip ที่ผมใส่ให้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้เช่นเดิมนะครับผมไม่มีการห่วงอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ทีมที่จะนำไปเล่นก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นทีมของ Universe Left นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้จะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็ต้องไปลองกันใน พี วี พี Rating Match นะครับผมก็เพิ่ง re-rank มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันใน พี วี พี Rating Match กันเลยดีกว่าว่าเจ้า Golden Freezer ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาครับทุกคนเกมแรกของเราเจอทีมที่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นทีมน้องใหม่หน้าไฟแรงแล้วผม blast และโอ้โหเขา attack มาเลยผมว่าแล้วไงและโดนไปเต็มๆ blast ไปครับ สวยสวยก็คือรับน้องเลยมาถึงเกมแรกนะครับผมไม่รู้ว่าฟรีเซอร์มันจะเป็นยังไง อ่าน skill มาแล้วลืมไปหมดแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้น่าจะยังไม่ลืมมาแล้วต้านโคบด้วยปึ๊บรอจังหวะโอเคเขาการ์ดฟ้าแบบนี้มาก็โดนผม ตัวเองเป็นการ์ดฟ้าแบบว่าพุ่งเข้ามาก็โดนนะอุ้ยผมก็ลืมโอ้โหผมต้องแถบใจเย็นก่อนเปลี่ยนทันไหม ผมเปลี่ยนทันไหม โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเปลี่ยนทันละโอเคครับใจเย็นใจเย็นนะ โอเคมาครับเราได้ก่อนเราได้ก่อนฮิโตะมาแล้วการ์ดฟ้ายัดไปเลยครับผมอ้าวมาแบบนี้ก็บึ้ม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 ดีครับ นี่อุ้ยเหลือนิดเดียวควิกโอเคไม่ทันไม่เป็นไรเฮ้ยเขาร่างก๊อตมาด้วยเหรอเพิ่งเห็น เล่นร่างก๊อตซะด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเขาถอยเฮ้ยสเต็ปถอยมาว่ะสเต็ปถอยมาเฉยทุกคนผมงงนี่ การ์ดฟ้าใบแรกเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอาการ์ดใบแรกของคุณเนี่ยถ้ายังไม่โดนศัตรูยังไม่นับนะครับผมสำหรับ สำหรับการ์ด สำหรับการ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะอาการ์ดการ์ดหมัดหรือ blast อุ้ยแล้วหายไปเลยครับผมแล้วเรารีเกตหลบมาด้วยฟินฟิน กดการ์ดเอเมจจั่วขึ้นมาด้วยการ์ดเขียวครับผมหลบมาได้ perfect vanish แบบนี้เรายังมีต้านตุยเด้งเลือดอยู่นะครับ ไป ศัตรูหลบการโจมตีของเราด้วย ตอนแรกแล้วน่าจะแรงโอ้โหแรงแรงจริง ยัดไปเลยครับผม โอเคเขาไอ้นี่ได้โอเคเขาการ์ดฟ้ามาสบายๆครับผมแบบนี้ นี่รักเบจิโต้จัดใช้ท่าการ์ดฟ้าของเบจิโต้ มาครับเราก็น่าจะผ่านฉลุยนะสำหรับเกมแรกของเรา warm warm ไปก่อนแล้วกัน warm warm อุ้ยอุ้ยเขาถอยอีกแล้วเรียบร้อยครับผมถอยแบบนี้ก็รอจังหวะไม่ได้นะเพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีเกตหลบแล้วยังไงหรือโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกมถัดไปดีกว่านะครับ
まだまだお楽しみはこれからじゃないですか。
และเกมถัดมาครับผมเจอจาเนมบ้า มาดิจาเนมบ้าก็จาเนมบ้าเหอะผม blast เลยแค่นั้นแหละมา ไม่หมัดทะลุ blast มาหรอเพื่อนผมหลบมาตรงนี้รอเปลี่ยนฟรีเซอร์ จังหวะได้ไหมไม่ได้โอเค รอรอรอโอเคสวย เขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออุ๊ยมาชนหมัดผมขอกดสวยๆก่อนฮึบ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็คือ ผมจะบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ลืมเลยถ้าเกิดว่า ability ของฟรีเซอร์เราเด้งตอนที่แบบพลังชีวิตเหลือ เขาเรียกว่าอะไรนะเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบบว่าล็อกการ์ดเขาทำลายการ์ดเขาด้วยอันนี้คือดีมากเอาแล้วผมโดนเคาน์เตอร์ไหมไม่โดนมา ไม่โดนอย่างนั้นหรอ ไม่โดนต้องเปลี่ยนนะเพื่อนการันตีจั่วการ์ด blast หนึ่งใบด้วยมายาวนะเนี่ยแบบนี้ยาวนะต้านโคบด้วยมาดิ และการ์ดฟ้าของเรา long range นะครับผมระยะไกล ลุย การ์ดฟ้า พี เอส damage ครับผม damage แบบเจาะทะลุโอเคสวย มาครับหมัดไปเลยโอเคได้ได้ได้ ผมรู้แล้วผมรู้ combo แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเขาการ์ดฟ้ามาแบบนี้เขาโดนทำลายการ์ดนั่นน่ะ โดนทำลายการ์ดนั่นน่ะบึ้มนี่ไงโดนทำลายการ์ดหมดแล้ว โดนล็อกด้วยโดนล็อกด้วยอ่ารอล็อกห้าวินะเพื่อนผมกด main แล้วผมแล้วก็ ultimate ยัดเลยครับผม อันตรายต่อสีม่วงมากๆนะสำหรับฟรีเซอร์ตัวนี้ ล็อกห้าวิแล้วก็ล็อก main ด้วยห้าวิล็อกแบบห้ามสลับตัวด้วยห้าวิ คือแบบอย่างดีอย่างแจ่ม โอเคผมจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมาเขาทำอะไรไม่รู้แต่ผมการ์ด ultimate ยัดอีกเฮ้ย ฟรีเซอร์นายจะเกินไปหรือเปล่า ได้โชว์เลยครับผมเกมนี้ได้โชว์เลยเกมสองมาได้โชว์เลยขนาดผมแบบว่าจับครั้งแรกกันเนี่ยเอาแล้วเขาทำอะไรมา โอเค blast เสียงหัวเราะมาแต่ไกลเลยครับผมมาน่าจะปิดเกมแล้วครับแบบนี้โอเคแล้วออกไปด้วยครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกมถัดไปดีกว่านะ
成り行きですよ。勝ち一つにしておきますがね。
ทุกคนครับเกมนี้เราเจอ Golden Freezer เหมือนกันมาดิ นายจะอยู่หรือนายจะไป Golden Freezer อ่ะมาครับแล้วเราไปหลบใกล้ๆตรงนี้ไงแล้วรอคิดมาหลบโอเค อีกทีไหมโอเคครับแบบนี้ทะลุไปเลยหรือเปล่าอุ้ยผมลืมโอ้โหถ้าเขาเลือดต่ำกว่าห้าสิบเขาจะทำลายการแล้วก็ห้ามสลับตัว เรียบร้อยเลยผมโดนเลยอ่ะผมลืมอ่ะทุกคน คือแบบเราก็ต้องโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคฟรีเซอร์เราก็รับไว้สบายอยู่มั้งไม่ใช่เอ้ยเด้งนั้นน่ะเด้งนั้นน่ะความสามารถเด้งนะเด้งนะความสามารถเด้งนะโอ้ โดนหมัดฮาโลบาลาส เจอคนเหลี่ยมเจอคนเหลี่ยม เจอคนเหลี่ยมโอ้ยังต้านครบอยู่อีกลือ ยังต้านครบอีกเหรอเนี่ยโอเคการ์ดไม่มีครับผมแบบนี้เราแตกขึ้นไปแล้วก็การ์ดเขียวยัดเลยโอเค ได้ผมก็หลบโอ้ยจังหวะเขาได้จัด มาเจอคนตึงเฉยเอ้าแบบนี้ผมมีฮิตโตะนะผมมีฮิตโตะนะเพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อน อย่ารีบอย่าเร่งให้ตัวสีเหลืองผมตุยเร็วขนาดนั้น ability การห้ามสลับตัวของคุณนะมันหายไปแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ยผมผมลืมว่าผมต้องเตะชาผมจะเปลี่ยนออกแต่เปลี่ยนไม่ทันไม่เป็นไร ให้เขา combo ไปเลยนะฮิตโตะเราก็ปล่อยทิ้งได้ก็ปล่อยทิ้งนะผมว่าตัว showcase เราเป็น ในส่วนของ J Freeze Golden Freezer โอเคต้องปล่อยจริงๆแล้ว ไม่เป็นไรครับเราก็สบาย รอจังหวะผม blast ทะลุมาไหม ไม่ทะลุหรอไม่ทะลุหรอ ผมไม่เลยครับผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาไม่โดดด้วยผมโดดโอเคได้ไหมโอ้ได้สวยผมนึกว่าเขาจะหลบแล้วเมื่อกี้ blast โดนแล้วผมการ์ดฟ้าไปจะแรงไหมเนี่ยการ์ดฟ้า ขอให้ตุย ตุยไหมเนี่ยไม่ตุยเอาตุยโอ้โหก็แรงนะเนี่ยถ้างั้นอะ ผม tackle เข้าไปเลยรอจังหวะครับ ยัดเลย โอ้โหเขาหลบได้ โอ้โหเสียดายอ่ะโอ้เขาต้องแถบรอตุยแน่เลยอ่า อยู่ๆก็เกมตึงอยู่ๆเกมตึงโอ้ยแล้วเขาหลบได้ perfect ผมหลบได้ไหมได้สวย โอเคเขาแถบได้อยู่ครับผมเดี๋ยวรอหมัดทะลุ blast โอเคสวย มาครับเปลี่ยนไปที่โกคูแล้วก็ยัดการ์ดฝาเข้าไปที่หน้าเลยครับผมแบบนี้ สวยสวยมา ผมหลบได้ด้วยมาครับแบบนี้เราน่าจะปิดเกมหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า blast ไม่จั่วเอ้ยดักกันสวยดักกันบอลมาพอดีลูกสุดท้ายดักกันบอลมาช่วยชีวิตเราพอดีเธอมาได้ทันเวลาพอดีแบบเหมือนแบบใจสั่งได้อย่างกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาใช่ไหมใช่ครับผมพูดไปเรื่อยอันนี้พูดไปเรื่อยแล้ว อ่าแล้วดาวพลาดแบบนี้ก็โดนผมยัดเข้าไปที่หน้าเลยครับผมคามิฮะ เฮ้ยท่าสวยว่ะท่าสวยทุกคนขอแคปนะครับไปลุยกันต่อดีกว่า
当然です。ま。
และเกมนี้เราเจอโกฮังใหม่โอ้ my god โอเค tackle เข้ามาแบบนี้โดนผม มาครับ drop combo ด้วยมาดิผมรู้นะว่าคุณโค้ชทั้งสองใบอ่ะผมก็อ่านนะ คือผมผมบอกเลยว่าผมคลั่งมากบิสโกฮังอ่ะ มาเปลี่ยนไปเลยครับผมเราสี่ชนะไม่แคร์ไม่แคร์การ์ดฟ้าดิอ่าการ์ดฟ้าด้วยสวย บึ้มแล้วเขาจะกด main แน่นอนผมขอลดเสียงแบบมันทำไมเสียงดังจังวะ ผมรู้สึกว่ามันเสียงดังๆแปลกๆแล้วผม blast ไปเลยครับไม่แคร์หลบไหม ไม่หลบด้วยใจแข็งทื่อ โอ้โหผมยัดไปจะได้ไหมเนี่ยไม่ได้ยัดโอ้โหจะยัดการ์ดฟ้าไปก็ไม่ได้ครับผมมา ได้เรื่องได้เล่นแล้วผมเอ้าแบบนี้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีเฮ้ยผมก็ลืมเปลี่ยน Golden Freezer อุ้ยแล้วเขาหลบได้ ฮะ เขาหลบโอ้โหผมวันหลังผมจะไม่กดไปละไม่ไม่ได้เล่นฮิตโตะนานไงก็เลยลืมอ่ายังลืมอยู่อ่ะเพื่อนจุ้งด้วยเฮ้ยเสียงครบดังจุ้งเลย หลบโอเคครับมาเขายังไม่ครบสี่เอ้ยไม่ใช่ ability ครบสี่วิตอนรีเกียรหลบนี่มันต้องหลังหลังแปลงแล้วเหรอผมจำไม่ได้ มา ไม่แคร์นะไปต่อครับผม ลุย หุยเลยหุย ไปครับ มาการ์ดฟ้ายัดเอ้ยไม่ใช่การ์ดเขียวยัดแล้วก็จั่วการ์ดฟ้ามาแบบนี้เราก็การ์ดฟ้ายัดต่อไปเลย โหถ้าเกิดว่าเราอยู่อุ้ยเขาทำไมเขาแบบว่า เปลี่ยนตัวมาไวจังอ๋อเวลาเรากดการ์ดฟ้าหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ยหลบดิ ล็อกไว้เลย ก่อนที่เราจะไม่ได้ใช้นะครับผมสำหรับฮิตโตฮิตเตฮิตาฮิตโตฮิตโตลาฮิบลาโดมั่วแล้วผมชอบมั่วเดี๋ยวนี้มันไปเรื่อยเลยผมอะทุกคน รำคาญ ผมจะไม่พูดเลยทุกคนผมขอโทษ ไปเรื่อยดูวัยรุ่นคำมีเยอะไง มาครับบิ๊กส้มก็ตอนนี้ กำเนิดเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนโกลเด้นฟรีสผมรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
楽しませてくれ。
โอ้โหผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนขนาดนี้ผมก็เปลี่ยนมาหลบดิ มา มาดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลบเกตหลบเราเขาลบเกตหลบเรา เดี๋ยวมือผมตอนนี้จ่อ อาร์ อาร์ แล้วอะมือผมตอนนี้จ่อ อาร์ อาร์ ทุกคน มือผมตอนนี้จ่อ อาร์ อาร์ จ่อ อาร์ อาร์ แบบกดแน่
全力で倒させてもらいますよ。
มากดแน่ผมกดแน่มาดีผมกดแน่ เฮ้ยโอ้โหแล้วเขาถึกจังอะ เฮ้ยทำไมเขาถึกจังอะทุกคน แบบนี้ผมผมว่าเราไม่สามารถกำจัดเขาได้นะเนี่ยเขาถึกมาก โอ้แล้วคิดเราไม่ได้แรงด้วยโอ้แล้วโกลเด้นเราจะแรงไหมเนี่ย โอ้ยผมบอกเลยว่าฆ่าไม่ได้แน่นอนเขาไม่ตุย โอ้โหไม่ตุยจริงด้วยล้านเก้าโอ้ my god แย่ละ แย่แล้ว แย่แล้วโจกไอเดเมจมาก่อนโอเคสวยมาครับมา มาบึ้มเข้าไปที่หน้า ไปครับ damage แบบรุนแรงอันนี้ไม่ใช่ damage แบบ pierce นะทุกคนการ ultimate เนี่ยไม่มีแบบ pierce เฮ้ยเขาทำอะไรอีกแล้วไม่เอาอย่างนี้ดิเพื่อน มีตัวใหม่ก็ต้องเล่นซิ่งๆหน่อยดิ drop อ้าวเขาไม่เปลี่ยนมาครับสลับเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนไปที่พิกส้มแน่นอนแบบเนี้ยผมรู้เลยนั่นไงผมว่าแล้วตามสูตร ตามสูตรสูตรขนมไทยไหมไทยขนมอะไรขนมไทยครับผม ขนม ขนมไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วมาครับ มาเรามีฟรีตัวเดียวเราก็เล่นได้โอเคครับผมอ่ามาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบโดดไหม มาครับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ฟรีแล้ว drop หนึ่ง จี ครับผมอ่าแล้วเราต้าน cover change แบบพิเศษสามวินาทีสวยครับผมต้าน cover สามวินะครับ อย่าลืมเด้อไปครับโกฮังใหม่เหรอไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องออกให้ผมก็ไม่ต้องเล่น มา ถอยมาแล้วหลบสวยสวยจังหวะมันโคตรได้จังหวะมันได้จัดผมบอกแค่นี้แหละ ไปครับแล้ว blast ใบหนึ่งปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราสลับไปที่โกคูการ์ดฟ้ายัดไปเลย บึ้มพริกส้มปัดลาก่อนนะเพื่อนอีควิปก็ไม่ช่วยหรอกถ้าเกิดว่ามีอ่ะ มา มา โอ้ยแย่แล้ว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 อุ้ยเขาการ์ดฟ้าเลยเหรอผมขอเปลี่ยนเป็นดีฟรีเซอร์ก่อนละกันมา อุ้ย แล้วเขาจะหลบ perfect หรือเปล่า ไม่หลบ perfect โอเค โอ้ยแย่แล้ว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  เอ้าลืมไป ability คุณแบบว่าโดนผมนั่นน่ะ โดนโดน ability ผมเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละ เฮ้ยอย่าอย่าฟีดโอเคผมเปลี่ยนโกคูฟรีเซอร์ลงมารับก่อนสวยจัด โอเคหลบได้ perfect แบบนี้แบบนี้ก็จบเกมหรือเปล่าไป let's go Goku and Freezer
成り行きですよ。勝ち一つにしておき。
มาครับทุกคนเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะ ไม่ tackle ด้วยคนนี้น่าจะเป็นอยู่นะผมถึงแม้ผมว่าเขาเนี่ยสมัครเหมือนจะสมัคร ไอ ดี ใหม่นะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันแหลกอะ ผมว่าไม่ใช่แล้ว ดึงเน็ตปะเนี่ย อ้าว ผมว่าไม่ใช่แล้ว แปลกๆละผมขยับแปลกๆโอ้ย
孫悟空さん。
ผม เฮ้ย ไอ้ทำไมผมกดแปลกๆโอเคมาได้สักทีนะคอมโบผมเปลี่ยนมาดิเปลี่ยนมาดิไม่เปลี่ยนหรอเปลี่ยนไหมโอ้โห คือแบบว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนนายก็เกินไปโอ้ผมจะสลับผมจะสลับโอ้ มันแหลกอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว แหลกจังว่า โดดเพื่อนโอ้อะไรครับเนี่ย ผมโดนเล่นแล้ว ผมโดนแบบว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่มาโดนดึงเน็ตเล่นละแย่แล้วผมโดดหลบ ฮะ ทุกคนเห็นผมแถบจอที่โดดหลบปะทำไมมันไม่หลบอ่ะ โอ้โห my god อันนี้ตัวผมแหละไม่ใช่เขาแหลกแต่ผมเปลี่ยนเลยครับผมเมื่อทำลายการเขาหนึ่งใบนะ โอเคเขายังมีอยู่ หมดหรือยังล่ะหมดแล้วแท็กเกิลเลยครับผมไม่แคร์มาดิแล้วผมล็อกเลยแค่นั้นแหละมาจะเอายังไงกับผม เล่นกับผมเยอะเกินไปละ เฮ้ย ฟรีเซอร์มันไม่ได้ล็อกหรอวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีเซอร์โกคูฟรีเซอร์มันการเขียวไม่ได้ล็อกเวลา ไม่ใช่ไม่ได้เพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมหรอ เฮ้ย ผมรู้สึก ทำไมมองมันไม่มีตัวใหม่แล้วมันจะซึมๆยังไงไม่รู้ ก็มี Golden Freezer ตัวใหม่ตัวรีวิวของเราในวันนี้ยังไงล่ะ มาดิ มาดิทั้งวันอะทั้งวัน โอเคกระโดดก็สวยดีเพื่อนกระโดดก็สวยดีเพื่อนแล้วผมต้านโคเชนแบบพิเศษเป็นเวลาสามวินาที บลาสซีฮะใบเดียวหายเอาวสารสีม่วงผมบอกแค่นี้แหละอุ้ย หลบต้องนี้หลบต้องหลบให้ได้ โอ้ my god ผมโดนหลบไปยังอะ เปลี่ยนฟรีเซอร์มาก่อนอันดับแรกเปลี่ยนก่อน โอ้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน โอเค เฮ้ยแล้วเขาต้านสีด้วยเหรอ เขาต้านสีกี่วิอะผมอันนี้ผมจำไม่ได้จริงเพราะว่าเราเราไม่มีไงเอ้ย อีกทีไหม ไม่อีกที ฟรีฟรีเซอร์ผมไปสวรรค์แน่อุ้ยยังยังครับยังครับ ยังครับ ไม่โจมตีมาหรอเพื่อน ไม่โจมตีมาหรอไม่โจมตีมาหรอโดนผมบ้างดิเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนด้วยเขาน่าจะยังไม่เปลี่ยนยาวๆแบบนี้เราก็เปลี่ยนมาที่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเพื่อนเน้นกะดึงแหลกผมเลยแบบกะเลยเหรอ คือจะดึงแหลกเลยเหรอถ้าเขาโจมตีมาผม อาร์ อาร์ นะโอ้ยแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ โอ้ยโจมตีไหมไม่โจมตีด้วย เอา เล่นเล่เล่เหลี่ยมเยอะเกินไปเล่เหลี่ยมเขาไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ โอ้ยอ่ะอันนี้เยอะอันนี้ยอมรับว่า ยึกหลอกได้สวยจริงแต่คือ คือแบบเขายึกหลอกด้วยแล้วก็ดึงเน็ตดึงเน็ตด้วยอันนี้มัน ไม่ได้เรียกเก่งนะเนี่ย ดูที่ผมปัดจอขึ้นไปปัดไม่ได้
敗北を味わう
ผมรู้เลยว่าแบบนี้เขาเปิดเพลงฟังแน่ มันเป็นสูตรนะมันเป็นสูตรผมรู้ผมรู้อย่าอย่าครับอย่าครับผมรู้ครับ จะมาคุยแอคแท็กอะไรไม่ได้แล้วจบนะ จบนะเพื่อน มา จะมาคุยแอคแท็กอะไรไม่ให้หรอก โอเคโอเค หมัดเลยโอเคครับโอเคมา โดดไหมอีกทีอ๋อสวยถ้าโดดโคตรเฟี้ยวอ่ะของ บิสโกฮังตัวนี้ อยากได้ว่ะทุกคนอยากได้ ไม่ออกใช่ไหมผมกระทืบนะผมบอกไว้ก่อนนี่ไม่ออกก็กระทืบมันเลย เฮ้ยเฮ้ยแหลกอะดูดิมันแหลกอะทุกคนโอ้ my god ตุยเลยดิ ไม่ตุยหรอกแบบนี้ บื้บเดี๋ยวผมรอหลบแล้วเปลี่ยนไปที่ฟรีเซอร์นะทุกคน ฮะ ฮะ แล้วเปลี่ยนโอ้ผมเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย ผมแพ้แล้วว่ะทุกคน ผมแพ้ผมแพ้โกฮังตัวใหม่พร้อมกับการโดนดึงเน็ตแบบเปิดเพลงโอ้ my god เอ้ยแต่เกมยังไม่จบทุกคนแปดล้านหกโอ้
悟空さん、ずいぶん
ผมท้อจริงๆแล้วโดนกดเมนด้วยแบบนี้เขาแบบเตรียมจบเราเต็มที่แล้วหรือเปล่าผมได้เฉยแล้วผมมาโอ้ยชาร์จไม่ติด ชาร์จ เอ้าชาร์จไม่ติด เอาเอาแหลกแหลกพอชาร์จติดก็แหลกโอ้ยอย่า อย่าเล่นกับผมแบบนี้ได้ไหมผมขอร้องอ่ะ อ่ะสวยสวยทำอะไรผมทำอะไรผม ทำอะไรผมคุณจะทำอะไรผมผม ultimate ยัดด้วยมีเหลือด้วยมา แบบนี้พลิกเกมหรือเปล่า แบบนี้พลิกเกมไหม ถ้าพลิกเกมก็ ก็ ก็โอ้โหฟรีเซอร์โคตรแบบว่าโคตรแบบโคตรเทพนะครับผมก็ใครคิดเห็นยังไงกับฟรีเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้เป็นคลิปอะไรนะ